หลังจากที่มีคนมาหาแม่นางเอกที่บ้านเมื่อเปิดประตูออกมาก็พบว่าคือทนายของพ่อนางเอกแม่นางเอกนั้นก็เลยตกใจมากที่ทำไมถึงรู้ได้ว่าเธออยู่ที่นี่แต่ว่าทนายพ่อนางเอกก็บอกว่าเขามาเพื่อจะเอาเงินมาให้เนื่องจากพ่อนางเอกนั้นชนะคดีก็เลยจะเอาเงินนี้มาให้กับแม่และก็นางเอกแต่ว่าแม่นางเอกก็ไล่ทนายนั้นกลับไปซะเพราะว่าเธอก็ยังคงโกรธแล้วก็ไม่คิดจะเอาเงินของพ่อนางเอกแม้แต่นิดเดียวส่วนทางด้านนางเอกหลังจากที่คนรับใช้ของบ้านพระเอกนำกระเป๋ามาให้แต่ว่าอยู่ๆเธอก็แกล้งทำกระเป๋าหล่นและสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าก็มีนาฬิกาของบิลลี่จิกอยู่นางเอกนั้นก็ตกใจมากและอาเซนาผู้อยู่เบื้องหลังก็เลยถามกับนางเอกว่าไปเอานาฬิกามาจากไหนนางเอกนั้นก็เลยงงแล้วก็เลยตอบไปว่าเธอไม่เคยเห็นนาฬิกาเรือนนี้มาก่อนจนกระทั่งพระเอกเดินมาแล้วก็เห็นเหตุการณ์นี้พระเอกนั้นก็นิ่งเงียบก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาว่าเขาเป็นคนใส่นาฬิกาเรือนนี้ลงไปในกระเป๋าของนางเอกโดยที่เขาก็ลืมบอกนางเอกทุกคนเมื่อได้ฟังนั้นก็ไม่ได้สงสัยอะไรเว้นแต่อาเซนาคนเดียวที่เธอรู้ว่าพระเอกโกหกเพื่อช่วยนางเอกซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ขอตัวกลับและในระหว่างทางที่พระเอกพานางเอกกลับบ้านเขาก็ได้แต่นิ่งเงียบจนมาถึงหน้าบ้านนางเอกเขาก็เลยหันมาถามนางเอกตรงๆว่าทำไมนาฬิกาของบิลจิกถึงมาอยู่ในกระเป๋าของเธอได้นางเอกนั้นก็เลยงงเพราะเธอนั้นก็คิดว่าสิ่งที่พระเอกพูดปกป้องเธอเมื่อกี้มันเป็นเรื่องจริงและที่พระเอกถามแบบนี้ก็เหมือนกับว่าเขานั้นไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูดและก็คิดว่าเธอเป็นขโมยเหมือนกับคนที่บ้านของเขาคิดนางเอกก็เลยรู้สึกเสียใจมากและก็เลยโกรธพระเอกเธอได้หยิบนาฬิกาของบิลจิกคืนให้กับพระเอกก่อนที่จะเดินลงจากรถพระเอกนั้นก็เลยรีบตามนางเอกเพื่อจะไปคุยด้วยแต่ว่านางเอกก็ได้บอกว่าไม่ต้องตามเธอมาหรอกเธอไม่ต้องการจะเจอกับพระเอกอีกต่อไปแล้วแล้วเธอก็เดินจากไปจากนั้นต่อมานางเอกก็มานั่งเสียใจแล้วก็ไม่ยอมเข้าไปในบ้านเธอได้ร้องไห้อยู่คนเดียวที่สวนสาธารณะจนนัสลิมก็เดินมาเจอแล้วก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกก็เลยเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนัสลิมได้ฟังก็ถึงกับตกใจเพราะว่ามันก็คือนาฬิกาที่เธอเจอกับอาลีแล้วอาลีก็เอามันไปปล่อยแต่ทำไมมันถึงอยู่กับอาเซนาได้นัสลิมก็เลยเก็บเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็เอาไปเล่าให้กับบาบาฟังซึ่งเธอกับบาบาก็ตั้งใจจะสืบดูให้รู้ว่าเรื่องมันเป็นมายังไงกันแน่ส่วนทางด้านพระเอกเขาก็ได้ขับรถกลับด้วยความเสียใจที่ทะเลาะกับนางเอกอีกแล้วแต่ว่าพอเขาได้นั่งลองคิดทบทวนมันก็เลยทำให้เขาได้รู้ว่าคนอย่างนางเอกไม่มีวันโกหกแน่ๆซึ่งมันก็หมายความว่าจะต้องเป็นฝีมือของคนที่จ้องจะเล่นงานเขากับนางเอกถึงได้ทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ต่อมาเช้าวันรุ่งขึ้นแม่นางเอกก็ได้เรียกนางเอกมาคุยด้วยพร้อมกับบอกว่าเมื่อวานทนายของพ่อนางเอกมาที่นี่เพื่อจะเอาเงินที่ชนะคดีมาให้นางเอกนั้นก็ตกใจมากว่าทำไมทนายถึงรู้ที่อยู่ของเธอกับแม่ได้และก็เลยถามกับแม่ว่าได้รับเงินมาหรือเปล่าแม่นางเอกนั้นก็ตอบว่าเธอไม่ได้รับแล้วแม่นางเอกก็เลยถามกับนางเอกอีกว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นและนางเอกที่ในตอนนี้ก็เริ่มเสียใจน้อยลงแล้วก็เลยยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ของเธอฟังทั้งหมดส่วนทางด้านพระเอกเขาก็ได้กลับไปที่บ้านแล้วก็ได้ไปคุยกับอาเซนาว่าเขาเห็นนะว่าเมื่อคืนเธอถือนาฬิกาเรือนนั้นอยู่อาเซนานั้นก็ปฏิเสธว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำพระเอกก็เลยบอกว่าเขารู้จักนิสัยเธอดีแค่ดูตาเธอก็รู้แล้วว่ามีพิรุธแต่ว่าในตอนนี้เขาจะยังไม่ทำอะไรหรอกเขาจะค่อยๆหาทางเอาคืนอย่างช้าๆให้ระวังตัวเอาไว้ก็แล้วกันซึ่งเมื่อพูดจบพระเอกก็ออกจากบ้านไปทันที และทางด้านพ่อพระเอกเขาก็ได้ไปหาไอดิวแล้วก็นัดคุยกันที่ร้านอาหาร โดยพ่อของพระเอกนั้นก็ต้องการจะปรึกษาไอดิวเรื่องของพระเอก เพราะว่าในตอนที่พระเอกไปเรียนที่อเมริกาเขาก็มีปัญหาเรื่องการคุมอารมณ์จนต้องพาไปรักษาตัว และดูเหมือนว่าตอนนี้จะกลับมาเป็นอีกครั้ง เพราะว่าพ่อของพระเอกก็สังเกตเห็นว่าพระเอกมีรอยแผลอยู่บ่อยๆ เขาก็เลยคิดว่าพระเอกจะทำร้ายตัวเองเนื่องจากควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เขาก็เลยอยากจะให้พระเอกเข้าไปหาหมอ ไอดิวนั้นก็เข้าใจ แต่ว่าเธอก็ได้บอกว่าเรื่องนี้จะต้องได้รับการยินยอมจากพระเอกด้วย ซึ่งมันจะต้องมีคนที่พระเอกยอมเชื่อใจเท่านั้น ถึงจะเกลี้ยกล่อมให้เขายอมมาหาหมอได้ จากนั้นต่อมานัสลิมก็ได้ไปคุยกับอาลีนะแล้วก็หลอกถามอาลีว่าเอานาฬิกาไปขายให้กับใคร อาลีก็เลยบอกว่าเขาเอาไปขายให้กับพี่สาวที่ชื่อว่าอาเซนาและอาเซนาก็เป็นแม่เลี้ยงของพระเอก ซึ่งเมื่อได้ฟังแบบนั้นแล้วทุกอย่างมันก็เลยชัดเจน และมันก็เลยทำให้นัสลิมได้รู้ว่าทำไมนาฬิกาถึงไปอยู่ที่บ้านของพระเอกได้ เธอก็เลยโทรไปเล่าให้กับบาบารู้เรื่องนี้ซึ่งทางด้านอาเซนาเองเธอก็ได้ไปที่ร้านของเธอนะครับ แล้วก็ได้เจอกับคนคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นก็คือเซเนฟ เซเนฟได้มาคุยกับอาเซนาเพื่อจะให้อาเซนาช่วยเธอในเรื่องของบิลิจิก อาเซนานั้นก็ตกลงที่จะอยู่ฝั่งของเซเนฟ และเซเนฟก็ยังเล่าให้อาเซนาฟังอีกว่าเพจมาดามเลขาที่คอยแฉข่าวอื่นไปทั่ว เบื้องหลังคนที่ทำเพจก็คือบิลิจิก และนี่มันก็เลยเป็นอาวุธที่สามารถจะทำลายบิลิจิกได้ในครั้งนี้ส่วนทางด้านแม่นางเอกหลังจากที่เธอได้ฟังเรื่องราวของนางเอกเธอก็ไม่พอใจมากก็เลยไปหาพ่อของพระเอกถึงที่บริษัทเพื่อจะเคลียร์เรื่องนี้ แม่นางเอกนั้นก็ห้ามไม่ให้คนในครอบครัวของพระเอกมายุ่งกับลูกสาวของเธออีก เพราะว่านางเอกไม่ชอบเรื่องการขโมยมากๆ เนื่องจากพ่อของเธอได้ขโมยเงินแล้วก็หนีไป เธอก็เลยเกลียดคนแบบนั้น และนางเอกก็พยายามใช้ชีวิตอย่างซื่อตรงมาตลอด แต่กลับถูกครอบครัวของพระเอกทำลายความรู้สึกของเธอลงไป แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ไปที่มหาวิทยาลัย แล้วก็บังเอิญได้ยินบูรักกำลังคุยโทรศัพท์กับที่บ้าน โดยหลังจากที่บูรักเกิดอุบัติเหตุ ที่บ้านของเขาก็ตั้งใจจะดัดนิสัย โดยการไม่ส่งเงินมาให้พร้อมกับยึดรถแล้วก็ยึดบ้านของเขาไปจนหมด นางเอกก็เลยถามกับบูรักว่าเขาโอเคไหม บูรักนั้นก็เลยเล่าให้กับนางเอกฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเขาก็ขอให้นางเอกช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ นางเอกนั้นก็ตอบตกลง แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเขาต้องการให้ช่วยอะไร ก็สามารถบอกเธอได้ซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ไปที่ห้องสมุด และพระเอกนั้นก็ไปหาเพื่อจะเคลียร์ปัญหากัน และแน่นอนว่านางเอกยังไม่ยกโทษให้ เพราะว่าเธอก็รู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกแย่มากๆ ที่คนบ้านของพระเอกรวมถึงพระเอกด้วย มองเธอว่าเป็นขโมยไปแล้ว เธอก็เลยไม่อยากจะเห็นหน้าพระเอกอีก จากนั้นต่อมาพระเอกก็เดินไปหาบิลิจิกแล้วก็เอานาฬิกาไปคืน โดยตอนนี้พระเอกก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นฝีมือของอาเซนาหรือบิลิจิก เพราะว่าบิลิจิกก็มีโอกาสจะทำแบบนั้น เนื่องจากเธอเองก็เคยแอบมาติดตั้งโปรแกรมติดตามในคอมพิวเตอร์ของเขาก่อนหน้านี้จากนั้นต่อมานางเอกก็ได้ไปหาโอนูที่ห้องทำงาน โดยเธอก็ได้เห็นผลสอบของพระเอกในวิชาหนึ่งแล้วเธอก็คิดว่าพระเอกไม่น่าจะได้คะแนนน้อยขนาดนี้ เธอก็เลยขอให้โอนูช่วยตรวจสอบให้หน่อย โอนูนั้นก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวเขาจะดูให้ และหลังจากที่นางเอกออกมาจากห้องพีน่าก็ได้โทรมาหานางเอกโดยก่อนหน้านี้นางเอกก็ได้ไปลาออกจากที่โรงแรมพีน่าก็เลยโทรมาบ่นว่านางเอกเนี่ยทิ้งงานแล้วก็ทิ้งให้เธออยู่คนเดียวด้วยซึ่งพระเอกก็บังเอิญมาได้ยินเขาก็เลยถามกับนางเอกว่าทำไมต้องลาออกด้วยมันเป็นเพราะเรื่องเมื่อวันก่อนใช่ไหมแต่ว่านางเอกนั้นก็ยังไม่อยากจะตอบคำถามอะไรในตอนนี้ก็เลยเดินหนีพระเอกแต่พระเอกนั้นก็รั้งนางเอกเอาไว้แล้วโอนูก็ได้ออกมาจากห้องพอดีโดยโอนูก็ได้ตรวจสอบผลสอบของพระเอกแล้วแล้วก็พบว่ามันมีข้อผิดพลาดซึ่งมันก็แปลว่านางเอกช่วยให้พระเอกได้รับเกรดที่ดีขึ้นพระเอกเมื่อได้รู้แบบนั้นเขาก็กำลังจะจับมือแล้วก็ขอบคุณนางเอกแต่ว่านางเอกก็ดึงมือของเขาออกแล้วนางเอกก็ได้บอกอีกว่าเธอไม่ได้ทำไปเพื่อตัวพระเอกแต่เธอไม่อยากจะให้ผลการที่เธอช่วยติวพระเอกมันออกมาแย่ต่างหากซึ่งเมื่อพูดเสร็จนางเอกก็เดินจากไปจากนั้นนางเอกก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วในวันนี้พีน่าก็มาหานางเอกแล้วก็นั่งคุยกันซึ่งในระหว่างที่คุยกันอยู่อยู่ๆไอดิวก็มาที่นี่เพื่อจะนั่งคุยกับแม่นางเอกโดยไอดิวก็ได้รู้มาจากแม่นางเอกว่านางเอกเพิ่งจะลาออกจากงานเธอก็เลยเสนอให้นางเอกไปทำงานที่ฟิตเนสของเธอด้วยนางเอกนั้นก็คิดอยู่สักพักแล้วก็เกิดความลังเลซึ่งดูจากสีหน้านางเอกแล้วมันก็เหมือนว่าเธอนั้นมีอะไรบางอย่างในอดีตกับไอดิวด้วยมันก็เลยทำให้เธอยังไม่วางใจไอดิวมากนักแต่เมื่อเธอเห็นแม่ของเธอยินดีแล้วก็อยากจะให้เธอไปทำงานนี้เธอก็เลยยอมตกลงเพื่อจะไม่ให้แม่ของเธอนั้นเสียใจ ส่วนทางด้านพระเอกนั้นก็กลับไปที่บ้านและย่าของเขาก็เรียกให้ไปนั่งคุยกันทั้งครอบครัวโดยย่าของพระเอกนั้นก็ยังกังวลเรื่องปัญหาระหว่างพระเอกกับพ่ออยู่ซึ่งมันจะทำให้ครอบครัวนั้นไม่เป็นครอบครัวอีกต่อไปเธอก็เลยอยากจะให้พระเอกเข้าใจพ่อของเขาด้วยส่วนพ่อพระเอกก็ต้องใจเย็นและก็ไม่คาดคั้นอะไรจากพระเอกมากจนมันกลายเป็นปัญหาเหมือนกับทุกวันนี้และหลังจากนั้นพระเอกก็ยังคงอยากคืนดีกับนางเอกอยู่เขาก็เลยขับรถไปหานางเอกที่บ้านเพื่อจะรอนางเอกจนถึงตอนเช้าแต่ว่านางเอกก็ยังไม่ออกมานะนาสลิมนั้นก็เลยเดินมาเห็นพระเอกพอดีก็เลยบอกว่านางเอกเนี่ยยังไม่ตื่นหรอกเธอก็เลยชวนพระเอกไปหาที่นั่งคุยเล่นกันและนาสลิมก็ได้พาพระเอกมายังที่ของบาบาและเมื่อบาบาได้เห็นพระเอกเขาก็รู้สึกไม่สบอารมณ์ทันทีนะเพราะว่าพระเอกก็ทำให้นางเอกเสียใจเมื่อวันก่อนเขาก็เลยเข้าไปถามพระเอกว่าทำไมต้องทำกับนางเอกแบบนั้นพระเอกนั้นก็เลยตอบว่ามันใช่ธุระอะไรของบาบาหรือเปล่าล่ะซึ่งคำตอบพระเอกก็ไม่เข้าหูของบาบาอย่างมากบาบาก็เลยซัดหน้าพระเอกเข้าให้แล้วทั้งคู่นั้นก็เข้าตะลุมบอลกันจนนางเอกที่กำลังจะไปทำงานได้ยินเสียงก็เลยเดินมาดูแล้วก็เห็นว่าพระเอกกำลังต่อยอยู่กับบาบานางเอกก็เลยเข้าไปห้ามแล้วก็ได้ต่อว่าทั้งคู่ส่วนทางด้านแม่ของนางเอกหลังจากที่นางเอกออกไปแล้วอยู่ๆก็มีคนมาทวงหนี้ถึงบ้านซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พ่อของพระเอกกำลังมาหาแม่นางเอกพอดีเพื่อจะคุยเรื่องของนางเอกและเมื่อเห็นว่าแม่นางเอกกำลังเดือดร้อนเขาก็เลยเข้าไปจัดการช่วยจ่ายหนี้ให้กับคนที่มาทวงหนี้แล้วก็ได้ชวนให้แม่นางเอกออกไปนั่งคุยกันที่ออฟฟิศของเขาส่วนทางด้านบาบาหลังจากที่ชกต่อยกับพระเอกเขาก็ดันชอบฝีมือในการต่อยของพระเอกซะอย่างนั้นเขาก็เลยเล่าเรื่องนาฬิกาให้กับพระเอกได้รู้ว่าจริงๆแล้วอาลีเป็นคนเอาไปขายให้กับอาเซนาส่วนอาเซนานั้นทำยังไงถึงเอานาฬิกาไปไว้ในกระเป๋านางเอกได้พระเอกต้องตามสืบต่อเอาเอง และเมื่อแม่นางเอกไปถึงที่ออฟฟิศของพ่อพระเอกเธอนั้นก็ไม่ได้ต้องการจะให้พ่อพระเอกมาช่วยจ่ายหนี้แต่พ่อพระเอกนั้นก็ยินดีจะทำให้และสิ่งที่ทำให้พ่อพระเอกทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับแม่นางเอกมาโดยตลอดทางคู่นั้นก็เลยได้นั่งคุยกันแล้วก็ทำให้ย้อนไปถึงความรู้สึกในสมัยก่อนในตอนที่คบกันอยู่ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นอาเซน่าที่กำลังอารมณ์เสียจากการที่คนของพ่อพระเอกมาตรวจสอบร้านแล้วก็บัญชีของเธอเธอก็เลยโมโหมากก็เลยไปหาพ่อพระเอกที่ออฟฟิศเพื่อจะเคลียร์ให้รู้เรื่องแต่เมื่ออาเซน่าไปถึงเธอกลับพบว่าพ่อของพระเอกอยู่กับแม่นางเอกแถมยังนั่งใกล้ชิดจับมือกันอีกด้วยซึ่งเมื่ออาเซน่าเห็นแบบนั้นเธอก็รู้สึกเสียใจแล้วก็โกรธอย่างมากก็เลยเกิดการเถียงกันระหว่างอาเซน่ากับพ่อของพระเอกแม่นางเอกนั้นก็เลยรู้สึกแย่ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดความเข้าใจผิดเธอก็เลยขอตัวออกมาจากออฟฟิศทันทีโดยในระหว่างนั้นที่บ้านของพระเอกพ่อของพระเอกก็ได้รับสายรายงานจากลูกน้องในเรื่องการยักยอกเงินของอาเซน่าซึ่งอาเซน่านั้นก็แอบยักยอกเงินของเขามาตลอดหลายปีที่คบกันมันก็เลยทำให้พ่อของพระเอกนั้นโกรธมากเพราะเขาเองก็ไม่คิดว่าอาเซน่าจะหักหลังเขาเขานั้นรับกับเรื่องนี้ไม่ได้ก็เลยขอหย่ากับอาเซน่าทันทีและเมื่ออาเซน่าได้ยินแบบนั้นเธอก็ช็อกมากเธอก็เลยต้องหยิบไพ่ใบสุดท้ายของเธอออกมาใช้นั่นก็คือเรื่องที่เธอกำลังท้องโดยเธอก็ได้ถามกับพ่อพระเอกว่าจะหย่ากับเธอจริงๆในตอนที่เธอกำลังตั้งท้องลูกของเขาเหรอพ่อพระเอกกับทุกคนเมื่อได้ยินดังนั้นก็ตกใจมากซึ่งในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้มาถึงแล้วก็ได้ยินเรื่องที่อาเซน่าบอกว่าเธอกำลังท้องมันก็เลยทำให้พระเอกรู้สึกช็อกกับเรื่องนี้เขาก็เลยตัดสินใจออกจากบ้านไปทันทีนะโดยที่ยังไม่ได้บอกทุกคนในเรื่องนาฬิกาของบิลิจิกโดยหลังจากนั้นพ่อพระเอกก็พยายามคาดคั้นกับอาเซน่าว่าเธอท้องได้ยังไงในเมื่อตอนแรกก่อนแต่งงานเขาก็ได้ตั้งข้อตกลงขึ้นมาอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาจะไม่มีลูกเด็ดขาดแต่ว่าอาเซน่าก็บีบน้ำตาแล้วก็แซงทำเป็นว่าเธอก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นตั้งท้องส่วนทางด้านพระเอกเขาก็ได้ไปหาบูรักแล้วก็นั่งคุยกันพระเอกนั้นก็เล่าเรื่องที่นางเอกช่วยไปคุยเรื่องเกรดให้กับเขาทำให้เกรดของเขาออกมาถูกต้องบูรักได้ฟังแบบนั้นก็สะดุ้งเพราะว่าคนที่เข้าไปเปลี่ยนเกรดของพระเอกในระบบจาก B บวกเป็น D มันก็คือบูรักนั่นเองแหละครับโดยเขานั้นทำไปก็เพื่อจะแก้แค้นพระเอกที่มาแย่งนางเอกไปจากเขาจากนั้นเช้าวันต่อมาหลังจากที่นางเอกไปเรียนนะครับป้าบีนัสก็ได้มาหาแม่นางเอกพร้อมกับเอาเงินมาจ่ายค่าตัดเย็บเสื้อผ้าให้แล้วเราก็จะได้รู้ความจริงว่าลูกค้าที่ฝากให้ป้าบินาสเอาเสื้อมาให้กับแม่นางเอกเย็บก็คือไอดิวนั่นเองแหละครับโดยเธอนั้นก็ต้องการจะแอบช่วยเหลือด้วยวิธีนี้เพราะเธอนั้นก็รู้ดีว่าถ้าเกิดให้เงินแม่นางเอกไปตรงๆแม่นางเอกก็คงจะไม่รับแน่ๆส่วนทางด้านพ่อของพระเอกก็ยังคงเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นและย่าของพระเอกก็ได้เข้ามาคุยด้วยซึ่งพ่อของพระเอกนั้นก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะดำเนินการเรื่องหย่าทันทีแล้วย่าของพระเอกก็เลยถามกับพ่อพระเอกว่าเมื่อคืนเธอได้ยินว่าอาเซนาพูดชื่อแม่นางเอกออกมาเธอก็เลยถามว่าใช่คนเดียวกับที่เธอคิดหรือเปล่าพ่อพระเอกนั้นก็ตอบว่าใช่คนที่อาเซนาพูดถึงก็คือแม่นางเอกย่าพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากที่อยู่ๆแม่นางเอกถึงกลับมาโผล่ในชีวิตของพ่อพระเอกได้ ส่วนทางด้านนางเอกนั้นเธอก็ได้ไปทัศนศึกษากับชมรมของมหาวิทยาลัยที่ต่างเมืองซึ่งพระเอกก็ได้แอบขับรถตามมาด้วยเพื่อจะไปง้อนางเอกและเมื่อไปถึงที่พักพระเอกก็ได้เข้าไปหานางเอกแล้วก็ได้ขอโทษที่บางทีเขาพูดออกไปโดยที่ไม่คิดและสุดท้ายนางเอกก็ยอมให้อภัยพระเอกทั้งคู่นั้นก็เลยกลับมาคืนดีกันอีกแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่าเขารู้แล้วว่าเรื่องนาฬิกานั้นอาเซน่าเป็นคนทำและในคืนนี้พระเอกก็เลยตัดสินใจจะค้างอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้ด้วยกันกับนางเอกแต่ว่าอยู่คนละห้องกันโดยพระเอกนั้นก็ได้ฝากโทรศัพท์กับกุญแจรถไว้ที่นางเอกเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะคุยกับใครในเวลานี้แต่ว่าในระหว่างที่นางเอกอยู่ในห้องย่าของพระเอกก็โทรมาหลายครั้งนางเอกก็เลยเคาะประตูห้องพระเอกเพื่อจะเอาโทรศัพท์มาให้และในระหว่างที่ยืนคุยกันอยู่ทั้งคู่นั้นก็สบตากันพร้อมกับมีความรู้สึกบางอย่างที่มันดึงดูดให้เข้าหากันและมันก็ทำให้นางเอกเหมือนต้องมนต์สะกดเดินตามพระเอกเข้าไปในห้องแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้จูบนางเอกและในคืนนี้ทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่พอถึงในตอนเช้ากลับเหลือเพียงแค่นางเอกนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องส่วนพระเอกก็ได้ขับรถออกไปด้วยความโกรธแล้ว EP ที่ 9 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้ในที่สุดอาเซน่าก็ได้ถูกเปิดโปงโฉมหน้าของเธอออกมาแล้วส่วนทางด้านพระเอกกับนางเอกก็เพิ่งจะกลับมามีความสุขเพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้นางเอกต้องเสียใจและพระเอกต้องขับรถออกไปด้วยความโกรธแบบนั้นก็คงต้องติดตามลุ้นกันต่อใน EP หน้านะครับมีความเห็นยังไงกับ EP นี้คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนี้ได้เลยขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ